จากนั้นก็ใช้คำสั่ง mate กับ แกนก้านถีบและเฟืองหน้า เหมือนกันนะคะ ก็ใช้ coincident กับ coincident เอ้ย coincident กับ concentric ในการทำนะคะ ก็จะได้ตามนี้นะคะ จากนั้นก็ insert ตัวประคองเกียร์อีกหนึ่ง นี่ตัวประคองเฟืองหน้านะคะ นั้น ใช้คำสั่ง หมุนกลับด้าน เสร็จแล้วก็ move นะคะ move จากนั้นก็ ใช้คำสั่ง concentric และ coincident เช่นเดิม ก็ต่อไปก็ insert ก้านถีบเข้ามานะคะก้านถีบซ้ายก่อน โอ้ยก้านถีบขวาก่อนเลยค่ะ ระวังไป แล้วก็ทั้งก้านถีบซ้ายก้านถีบขวาก็ใช้ concentric กับ coincident mate เหมือนกับอันอื่นๆนะคะ insert ชิ้นรองเท้าเข้ามา หมุนชิ้นฝั่งนี้ให้อยู่ด้านนี้ แล้วก็ใช้คำสั่ง coincident เหมือนเดิมค่ะ การ mate ก็ทำการ mate นะคะ อุ้ย เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็ ดึง สกรูจาก Toolbox ออกมานะคะ มาตรฐานดิน เลือกสกรูนะคะ screw and bolt แล้วก็เลือกแบบ เลือกที่ slot head แล้วก็เลือก แบบ slot sheet head ENISO อันนี้นะคะลากมา ลากมานะคะเมื่อกี้ยังไม่ได้ปิดคำสั่งนี้ ตั้งค่าไซส์ของสกรูคือ M10 ความยาว 20 นะคะ ไซส์ตอนนี้เสร็จแล้วติ๊กถูก เลือกอีกอันนึงเพื่อนำไปใส่ รูนี้นะคะ ใส่สกรูใส่ทั้งสองข้างเลยนะคะ จากนั้นใช้คำสั่ง ให้คอมโพเนนต์นี้ไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะใส่ สกรูให้กับตัวประคองเฟืองนะคะ โดยเลือก สกรูจาก ดินแล้วก็ slot head เหมือนกัน แต่เป็น ISO ตัวเดิม แต่เป็น M5 นะคะ ลากมา วาง เลือกเป็น M5 ความยาว 16 ติ๊กถูกค่ะ แล้วก็ใส่ อีก3ตัว อีก2ตัวนะคะ จากนั้น ก็ ไปเลือก ที่ Toolbox เป็น nut นะคะ เลือกแบบ Hex Nut Pre Welding เลือก nut ตัว Tin Insert ดิน 10511 นะคะ หมุนมา Insert มาไว้ กำหนดขนาด M5 นะคะ กลับไปคลิกให้มันปรากฏ เราก็ เลือก new part ออกมานะคะ แล้วก็เพื่อที่จะ เปิดสลักสี่เหลี่ยมขึ้นมาใช้ในงานนะคะ new part ขึ้นมาใหม่แล้วก็เพื่อที่จะสร้างสลักสี่เหลี่ยมนะคะ โดยกำหนด โดยสเก็ตเป็นแบบนี้ แล้วก็ใช้คำสั่ง extrude ออกมาก็จะได้เป็นแบบนี้ แล้วใช้ configuration เพื่อสร้างความยาวที่ 13 34 และ 57 เก็บไว้ใน configuration เสร็จแล้ว ก็ลากให้มันซ้อนกับจักรยานนะคะ ทำให้เล็กๆหน่อย แล้วก็ ใช้ที่ความยาว 34 ลากลงไปในชิ้นงานนะคะ ประกอบลงไป ฝั่งนี้ โดยใช้คำสั่งเมท ปกตินะคะ เมื่อ ใช้คำสั่งเมทเรียบร้อยสลักก็จะเข้าไปอยู่ข้างในอย่างนี้นะคะ ก็ต้องมีการใช้คำสั่ง hide component ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้เลือกพื้นผิวที่ต้องการเมทได้ สะดวกขึ้น ก็ ฝั่งนี้เราก็จะใช้ขนาด 57 นะคะ ก็ ดึงมาเลยค่ะ วางไว้ แล้วก็เหมือนเดิมใช้เมทเหมือนเดิมนะคะ ทำการหมุน ก้านถีบให้ เฟืองไปทางด้านซ้ายนะคะ จากนั้นก็ใช้คำสั่งเมท เลือก coincident coconcentric จากนั้น ก็ใช้คำสั่ง coincident นะคะ ของตรงตลับลูกปืนตรงนี้ กับ พื้นที่หน้าตัดตรงนี้ ติ๊กถูก ประกอบเข้าไปแล้วนะคะ เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลย หมุนได้เลยอ่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำการ ประกอบ ชุดเฟืองหลังของจักรยานนะคะ ก็ เริ่มจาก เราก็ insert ตัวประคองเกียร์เข้ามา insert ตัวประคองเฟืองนะคะ จาก รูปนะคะ ก็จะเห็นว่าล้อเราวางผิดฝั่งนะคะ คือเฟืองอยู่ฝั่งนี้เราต้องประกอบเฟืองเข้าไปเกียร์เฟืองประกอบเฟืองเข้าไปฝั่งนี้นะคะ เพราะนั้น เราควรจะใช้คำสั่งหมุนมัน ไปหนึ่งที แต่มันไม่ยอมหมุน ก็มาแก้ที่ แล้วก็จะมาทำการ ใส่เฟือง ใส่เฟืองหลังของ จักรยานนะคะ เริ่มจากกดไฮไปก่อน จะได้สะดวกสะดวกนะคะ แล้วก็เริ่มกันเลย โดยการ insert component ของตัวประคองเฟืองเข้ามา แล้วก็ ใช้คำสั่ง mate insert เฟืองใช้คำสั่งเฟืองหลังใช้คำสั่ง mate แล้วก็สลักแล้วก็ nut ตามขั้นตอนนะคะ เดี๋ยว insert เข้ามาก่อนแล้วกันนะคะ คล้ายๆกับอันแรกนะคะ จะไม่ขอทำให้ดูเพราะว่าเดี๋ยววิดีโอจะยาวจนเกินไปนะคะ ก็ค่อยๆ mate ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ดึงสลัก ความยาว13เข้ามาใช้นะคะ ก็ตามด้วยคำสั่ง mate ต่างๆ เหมือนเดิมค่ะ จากนั้นก็ ใช้ nut นะคะไปที่ Toolbox เลือก nut เลือกแบบ hex nut File Pick นะคะตอนนี้ เสร็จแล้วก็เลือก 28675 นะคะ มาใส่ บริเวณนี้ เลือกM10 คลิกถูก ก็ มูฟให้ไปชิดหน่อยนะคะ ใช้คำสั่งเมทกัน จากนั้นก็ ใส่โบลต์กับ nut เหมือนเฟืองหน้านะคะ เลือกมาตรฐานนี้นะคะ ดิน 1270 มาใส่นะคะ ใส่ hex pin nut ตามนี้เข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งใช้ เป็นมาตรฐานดิน 1644 นะคะ เรามาวางตรงนี้ จากนั้นก็มาใส่สกรูที่ตรง เบาะนะคะ หัวต่อเบาะ กำหนดขนาดเป็น M8 นะคะ ก็เลือกนัดที่ดิน 1664 นะคะ มาหนึ่งตัว กำหนดขนาด M8 นะคะ แล้วก็ติ๊กถูก จากนั้นเราก็ใช้คำสั่ง insert ยางล้อเข้าไปนะคะ insert เข้ามาแล้วก็ใช้พวกคำสั่งเมทอะไรเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะเสร็จพอดี นะคะ ก็เลือกเฟสที่ผิวยางขอบๆกับ เฟสของโครงล้อนะคะ จากนั้นก็ติ๊กถูก